สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ชมรู้เลยไหมแบบแบบนี้เนี่ยไม่ทำกูหดหู่ไปหลายวันเลย ซึ่งกูจะมาแชร์ด้านหดหู่ของ Roblox ให้พวกมึงดูกันเนี่ย แม่งเอ้ยตั้งแต่ที่กูเข้าไปเนี่ย ชีวิตกูโคตรหดหู่หดหู่จัดๆเลย oh my god มึงดูมึงมามามาดูกูมึงเอาไปเอาไป นี่มึงดูมึงดูมึงดูนี่มึงดูกูตัวโดนมึงดูมึงลองมาตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ดิต้องไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย What the fuck มันทำไงวะไอ้เหี้ยกูอยากรู้อ่ะมันทำยังไงวะ อุ้ยเหี้ย แล้วมันทำไงวะมึงไม่เห็นเหรอไอ้เหี้ยที่แบบไอ้เลคอนเมื่อกี้อะ เนี่ยเนี่ยตัวตัวตัว What the fuck is that อะไรอ่ะไอ้เหี้ย ระบ้า ระบ้าของฉันตัวมึงดูนี่มึงดูนี่นี่ไอ้เหี้ยมึงดู พี่ชายทำอะไรโอ้ยนี่เหรอแบบคอนโดที่ไม่ถูกแบนตูน ไอ้ตูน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  What the fuck ตูน โอ้ยเนี่ย ไอ้ ไอ้อะไรเนี่ย ไอ้ตูนมึงดูมันแต่งตัวดิ จังอุ้ยอุ้ยอุ้ยยี่อะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาระเบิดเลย โอ้ no มันมันหลุดมันรอดมาได้ไงวะไอ้เหี้ยพี่
Hell. Hell, hell, hell. Do I got any more flash?